สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ การรีวิวสินค้า ไอ ที นะครับจาก โอ เค ทู Home นะครับผม วันนี้นะครับมารีวิวคีย์บอร์ด marvo นะครับ บวกชุดเมาส์นะครับ ชุดนี้มี สอง อย่างนะครับ เป็นรุ่น KM800 แล้วก็คุณสมบัติเขาเนี่ยเป็นคีย์บอร์ด Gaming Sport นะครับ สาย Gaming ทั้งหลายคุณจะถูกใจกันน่าดูนะครับผม แล้วก็ จุดเด่นของเขาเนี่ย มีไฟ แอล อี ดี นะครับ สามารถปรับความสว่างได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสว่างของเขาเป็นยังไงนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ กดปุ่มฟังก์ชันนะครับ กดลงก็ลดกด ขึ้นก็เพิ่มนะครับ นี่นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับไฟนะครับ คือคีย์บอร์ดตัวนี้เขาสามารถ สลับสีได้เปลี่ยนสีมีทั้งหมด สาม สีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับ สีแรกนะครับ สีแดงนะครับ น้ำเงิน แล้วก็ม่วงนะครับ เป็นสีสำหรับ gaming เลยนะฮะ ซื้อไปเนี่ยเท่กันเลยทีเดียวนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ ปุ่มกดเนี่ยจะให้ความนุ่มนวลพอสมควรนะครับ คือไม่ต้องออกแรงมากนะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะฮะ คือกดปุ๊บก็ลงปั๊บเลย อะไรประมาณนี้ ตอบสนองฉับไวนะครับ คอ gaming อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เซตนี้เป็นเซตประหยัดนะครับ ซื้อ หนึ่งแถมคู่เลยนะครับ เป็นเซตคู่ราคาประหยัดนะครับ ซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเป็นเมาส์นะครับที่มาคู่กันนะครับ รุ่นนี้เป็น marvo นะครับ KM800 ความเร็วของเมาส์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ดี พี ไอ นะครับ กดนะครับ คลิก นะครับ ดี พี ไอ ก็จะสามารถเปลี่ยนจากช้าเป็นเร็ว คลิกแค่หนึ่งครั้งนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นช้าอีกหนึ่งทีก็เปลี่ยนเป็นเร็วนะครับผม แล้วก็สีไฟของเขาเนี่ยจะเป็น backlight นะครับ แล้วก็ที่ถามกันเข้ามาเยอะก็จะมีถามว่าคีย์บอร์ดเป็นแป้นพิมพ์อังกฤษไหมหรือไทยอย่างเดียว มันก็คงไม่มีนะครับ ไทยอย่างเดียว ก็มีภาษาไทยด้วยอังกฤษด้วยนะครับ เหมือนคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับผม สายเป็นสายไฟเบอร์นะครับ แล้วก็ พอร์ตเชื่อม ยู เอส บี เป็นปกตินะครับ สีเงินนะครับผม จากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสรุปก็คือมีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เมาส์ก็มี ดี พี ไอ ความเร็ว สองพันสี่ร้อย สุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับ ขอฝาก Facebook แล้วก็เว็บไซต์ โอ เค ทู Home นะครับผม เดี๋ยวจะฝากไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ